สมรักษ์เผยความรู้สึกต่อตงตงมาจีบลูกสาว ลั่นใจกล้ามาก เคลียร์ถูกมองคบซ้อน สมรักษ์ คำสิงห์นะครับเผยความรู้สึกต่อตงตง หลังรู้ว่ามาจีบลูกสาว ลั่นไอ้นี่ใจกล้ามาก เคลียร์ดราม่าเบสถูกมองคบซ้อน พร้อมแจงห่วงลูกสาวจริงไหม เรียกว่าสาดความหวานกันไม่หยุดไม่หย่อนครับหลายคนนั้นอิจฉาตาร้อนสำหรับสาวเบสท์ รักษวนีย์ลูกสาวของสมรักษ์ คำสิงห์และพระเอกหนุ่มกล้ามแน่นครับอย่างหนุ่มตงตงเดอะสตาร์หลังจากที่ทั้งคู่ครับเปิดตัวคบหาดูใจกันก็ขยันเสิร์ฟความหวานแบบไม่หยุดไม่หย่อนจริงๆแม้ที่ผ่านมานะครับสาวเบสจะเจอดราม่าเรื่องช่วงเวลาที่คุยกับตงตงสอนกับอดีตแฟนหนุ่มนอกวงการก็ตามแต่ก็ไม่ทำให้ความสัมพันธ์ของเบสตงตงนั้นสั่นคลอนแม้แต่น้อย พอทั้งคู่นั้นบริสุทธิ์ใจไม่ได้คบซ้อนจริงแถมยังตอกย้ำโมเมนต์สวีทเวอร์ของคนที่กำลังมีความรักล่าสุดนั้นสาวเบสครับควงคุณพ่ออย่างสมรักษ์ คำสิงห์ที่ขึ้นชื่อว่าห่วงลูกสาวแบบสุดๆออกรายการงานนี้คุณพ่อสมรักษ์ครับไม่พลาดที่จะมาพูดถึงความรักครั้งใหม่ของลูกสาวกับหนุ่มตงตงเดอะสตาร์ที่กำลังถูกจับตามองจากสังคมว่าเขาทั้งคู่อยู่ในสายตาผมโดยเมื่อก่อนเพื่อนของลูกสาวทุกคนก็สามารถมาที่บ้านได้หมดด้านเบสท์ รักษวนีย์ครับลูกสาวเผยอีกว่าความจริงแล้วคุณพ่อไม่ได้ห่วงขนาดนั้นซึ่งคุณพ่อก็จะให้สิทธิ์ที่จะเลือกและทำความรู้จักกันได้โดยที่ผ่านมาคุณพ่อไม่เคยไม่ชอบแฟนคนก่อนๆเลยแต่จะคอยดูอยู่ห่างๆมากกว่านอกจากนี้นั้นคุณพ่อสมรักนะครับยังยืนยันว่าลูกสาวไม่ได้คบซ้อนมันเป็นธรรมดาของความรักตามประสาวัยรุ่นที่อยู่ในสายตาของผู้ใหญ่มาโดยตลอดส่วนที่หลายคนนั้นสงสัยทำไมหนุ่มตงตงถึงเข้าบ้านได้และสมรักดูเหมือนเล่นด้วยนั้นก็เนื่องจากตนคิดว่าถ้าลูกชอบแบบไหนให้อยู่ในสายตาอีกทั้งช่วงนี้แฟนคลับชื่นชอบทั้งคู่เบสตงตงเยอะจึงอยากให้แฟนคลับคลายเครียดและดูคลิป YouTube ฮาๆในช่วงโควิดพร้อมกันนี้นั้นสมรักพูดปิดท้ายว่าทุกครั้งที่เพื่อนของลูกสาวมาที่บ้านจะกลัวและหลบหน้าตลอดมีแต่ตงตงเท่านั้นที่กล้าเดินเข้ามาหาพร้อมกับลั่นไอเนี่ยมันใจกล้ามากเป็นอีกหนึ่งช่องทางข่าวบันเทิงนะครับที่คุณจะสามารถติดตามและอัปเดตข่าวสารไปพร้อมๆกันได้เลยนะครับอย่าลืมกดติดตามชม super star dara เราก็อย่าลืมเข้ามาติชมหรือคอมเมนต์มาร่วมแชร์ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยครับที่สำคัญครับต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆด้วยที่เสียสละเวลาในการติดตามรับชมรับฟังกันด้วยนะครับ